ผูกบัญชีธนาคารกับ ShopeePay ดียังไง เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการมือใหม่หัด ShopeePay นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนยังมีความไม่เข้าใจนะครับ ว่าการผูกบัญชีธนาคารกับ ShopeePay เนี่ยคืออะไรแล้วมีข้อดีอะไรบ้างมาครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังเอง เปิดบัญชีกับ ShopeePay ผูกบัญชีธนาคารกับ ShopeePay อย่าเพิ่งทำหน้าสงสัยกันนะครับ การเปิดบัญชีกับ ShopeePay คือการสมัครกระเป๋าเงินออนไลน์ ShopeePay นั่นเอง ซึ่งต้องทำการลงทะเบียนผ่านเบอร์มือถือ และยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย ส่วนการผูกบัญชีธนาคารกับ ShopeePay เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถใช้ช้อปปิ้งบนแอป Shopee หรือใช้จ่ายธุรกรรมอื่นๆ โดยจะตัดผ่านบัญชีธนาคารกับยอดที่เราทำธุรกรรมผ่านแอป บอกเลยนะครับว่าข้อดีของการผูกบัญชีเนี่ยคือสะดวกปลอดภัย และยังได้รับสิทธิพิเศษกับโค้ดส่วนลดต่างๆอีกด้วย สามารถติดตามโปรโมชั่นของแต่ละธนาคารได้บนแอป Shopee ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าปลอดภัยแน่นอน พอทุกครั้งที่เราทำธุรกรรมเนี่ยนะเขาก็จะให้เราใส่ password แล้วสำหรับชาวขี้ลืมอย่างผมเองเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปเลย เพราะว่าเราสามารถสแกนใบหน้าได้ หรือว่าเราจะใช้สแกนลายนิ้วมือก็ได้เหมือนกันนะ วิธีการผูกบัญชีธนาคารกับ ShopeePay ก็มีดังนี้นะครับ เข้า Shopee ตรงหน้าฉัน แล้วก็กด ShopeePay ที่ My Wallet จากนั้นเลือกตั้งค่า Wallet ด้านขวาบน เลือกบัญชีธนาคารของฉัน และกดเพิ่มธนาคารได้เลย ShopeePay เนี่ยเขาร่วมถึง แปด ธนาคารด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละธนาคารเนี่ยก็มีวิธีการผูกบัญชีที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งพวกเราสามารถหาดูได้จาก How to บนแอป Shopee หรือจะกดที่ลิงก์ในแคปชั่นด้านล่างนี้ได้เลย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ บอกเลยว่าผูกบัญชีธนาคารเนี่ยทำให้ชีวิตง่ายขึ้นจริงๆ แถมวิธีผูกก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด ผูกบัญชีธนาคารกับ ShopeePay สะดวก ปลอดภัย ใช้งานง่าย กดซื้อปุ๊บก็จ่ายได้ปั๊บ